ประมาณ 30แล้ว
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนกูเปลี่ยนมาประมาณ5ปุ่มอะเบิ้ลหมดเลย
เฮ้ย
กระโดดทีเดียวแม่งให้สักกู2ที
เปลี่ยนหรือทำพังหมดเลย
โอ้โหนี่โกงคนอื่นเขาเนี่ยทีเดียวได้สองที
ไอ้เหี้ยคนอื่นเขาเอาคนละทีคนละทีมึงนี่
ไอ้สัส
ล่อสองซะแล้ว
คือกูต้องดีใจไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกระโดด2ทีได้สองได้ทีเดียวได้2ทีปลาหมึกไปแล้ว
ดับ
โอ้
ไอ้เอ้ยกูโดน
ย
เฮ้ยโอ้โห
เอาหน่อยอีขวาเอาหน่อย
เออ
พี่เต้
กูได้มึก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 
อีควายจะโดน
ไป
ไอ้เหี้ยเกต
ไอ้ปลากระเพราไปปลากระเพราไปปลากระเพราไปไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาแก่จนกูเขาจะชนกู
ไอ้
โอ้โ
เรียบ
ไอ
ห
ร้อย
้
<laughs> อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเจเราขึ้นสามเอ้ยเราขึ้นสองไงเอ้ยขึ้นสามเว้ยเราได้แต้มเยอะกว่าเฮียเราชนะ
เออแต้มเยอะกว่าแต้มเยอะกว่า
เฮ้ยเอา
อะไรรอบแรกอยู่
เฮ้ยรอบ
ที่หนึ่ง
เลย
แรกรอบแรกรอบแรก
เอาที่หนึ่ง
รอบแรกรอบแรก
รอบแรกรอบแรก
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีแรงลงเลยกู
ไม่มีแรงลงนึงหามึงก่อน
เชี่ยตอนนี้มันเอาจัดเลยเฮียเจอะ เฮ้ยมันเกลียดดังอะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยล่นเอ้ย
อะไร อะไร
เฮ้ยไอ้โดนไปโดนไปโดนไปโดน
เฮ้ยพี่ชายไอ้เหี้ย
ไม่เจอมึงเลย
ไป
เฮ้ยกูโดนชน
อุ้ยเกือบ
โอ้โหไม่ได้มึงเลย
กูมาเสกไปกูมาเสกไป
มึงดักกูไอ้เหี้ยเสกมึงอะ
โอ้ อ่ะเลย
ไอ้เชี่ยกูต้องหลบเกตนี่
ไอ้กูเล่นไม่ได้
โอ้โหมึงข้างนอก
พระสิงเตอร์โอ้ด่านแรกเราก็แพ้เขาแล้ว
แล้วทำไมกูเจอแต่ด่านอย่างนี้วะ
ไอ้ด่านเหี้ยนี่
ไอ้นนท์
ไอ้นนท์
พี่ด่าน
ไอ้
ไอ้นนท์มึง
ไอ้นนท์
เจเดี๋ยว
ฝึกมา
ดูดิ
พี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
ที่ฝึกมาหมด
มึงฝึกมาไอ้นนท์มึงฝึกมา
แค่อย่างเดียวไม่ใช่ฟังให้ฟังมักให้น้องชายเดี๋ยวน้องแบกเองอันเนี้ยแบกเองอันเนี้ย
เอ๊ จะเอาให้ จะเอาให้
ฝึกเป็นปีเพื่อตานี้ตาเดียว
เจ๊
ฝึกมาเป็นปีกูอะ
ใครเขาจะบังบักใคร เอ๊ะ
พี่ชาย
กูเองก็ได้ไหมกูแบกเองลูกกูแบกเองกูแบกเองลบลบกูแบกเอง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 ลบลบกูแบกเองกูแบกเองกูแบกเอง
น้องกดจัดค้าง
กูไหวกูไหว
ไหวจริงวะไหวจริงวะเดี๋ยว
ซับกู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 
ดักให้
ไอ้น้อยเด็ดดาว
ดักยี่ตา
นี่
เลย
จริงแล้วดักยี่ตาเอาจริง
วิ่งไปดิ
โอ้ยคนหนูคนหนูบอกเลยโนเนียโนเนียคำนี้โนเนียโนเนีย
โอ้ ย
กูวิ่งธรรมดาแล้ว
ไอ้กูแป๊ก กูแป๊ก
ไอ้เหี้ยดังมึงมาข้างบนดิ
โอ้
อ้าว
โดนเตะ
เฮ้ยชื่อหน่อยมันเอาจังวะ
เฮ้ยไม่ต้อง
มีสองที่
เฮ้ยเขา
ใคร
บักแบตฟอสเบรกนะระวังด้วย
เราอย่าไปกลัว
อ๋อ ไม่มีใครฟอสไม่มีใครฟอส
ปามึงไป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 แปดตัวแปดตัว
เฮ้ยพี่ชายผมจะนำแล้ว
อีกขวาลบอีกขวาลบอีกขวาลบ
สวย
อีกคนนึง ไอ้เหี้ยพี่ชายคนนึงของมึงตัวไม่ทันแล้วว่ะพี่แพ้
มันบักมันบักมันบักแป๊ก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 
พี่ ไอ้เหี้ย
อ้า
เด้
ทำดีมากหน่อยเดี๋ยวพี่พาไปกินหมูกระทะน้อง
เฮ้ยไอ้นี่
เน็ตมันดังไอ้ดังเน็ตมัน
ไอ้แบบ
ไอ้เหี้ยดาว
ดับ
ทีมเราฝีมือไม่ได้เน้นแหกปากไอ้เหี้ย ฝีมือไม่เน้นแหกปากเดียว
มึงสองคนนะแหกปากอยู่เลยแหละ
กูบังลงไปบักเลยเหี้ยบึดอ้าว
อ่ะบึ้ดเลยเหรอ
บึดจำบึดเลยมาดิ
โอ้โห
โอ้พี่ชาย
โอ้ดันโปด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 
อ้าวเอาเลยใครอยากจะบักก็บักเลย
มึงวิ่งไปคนเดียวกูไม่เป็น
หลาน
ยอก
เฮ้ย
โปรดเฉย
ยอกไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยว
ใครใส่หัวเด้ง
ใคร
ที่
วะพี่
เข้า
บักให้
บอลใส่หัวเด้งไหม
ก่อนกูยิงกระบาลใครเข้าก่อนกูยิงกระบาล ตาแบบเอาจริงดิมันจะเป็นยังไงอะ
อุ้ยหัวเด้งไอสัตว์อย่างนี้เลย
อ้าว
มึงก็ธุรกิจตาเอา
โอ้เซฟ เอาคุยอะไร
แป๊กกันดีทำได้
โอ้
โอ้มันขึ้นสองมันขึ้นสอง
ยเหี้ย
อ๋อ
มันขึ้นสอง ไม่กลัว
แม่
เอ้ย
กูเองกูเองกูแบกเองกูแบกเองทีมกูแบกเองโอ้โหมุมกล้องไหน
รถว่างเลย
ไอ้เหี้ยดัง ไอ้เหี้ยแค่ลองแชมป์มึงยังตบ
มุมกล้องดังหีเลยเหรอ เฮ้ย
โอ้
ไม่ได้มึงจะไปตบแชมป์เหรอวะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้แล้ว โอ้โดนกระป๋องนี้โอ้
อะไรวะนะ
โดนกระป๋องนี้ไอ้เหี้ยเหี้ยเลย อ่อนให้ก่อนละกัน
เหี้ย ต่อพ่อมึงสองตูดเลยไอ้เหี้ย
10 แต้ม10 แต้มนู่นอะ
เฮ้ยเราเข้าสามเว้ยเราเข้าสาม
เฮ้ยเขาทันอยู่หน่อย
รอแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยแต้มเขาก็ขาดไอ้สัตว์ควายแท้ๆไอ้เหี้ย
ใจเย็น calm down วัยรุ่น
เอออย่าว่ากูดิ
calm down
กูสู้ไม่ได้ไอ้
calm down วัยรุ่น
แล้วเราจะเป็นแชมป์ปีหน้าไอ้หน้าไอ้เหี้ย
ไอ้กากจริงเลยเนี่ยกากจริงกากจังเลยอะ
ไอ้ควายเอ้ย
แป๊บนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีคนแต่งตัวทำทีเจนเซอร์ว่ะยกกันปีกดำว่ะ
โอ้โหดันโปดดันโปดอีกแล้วดันโปด
โอ้ยเหี้ยเสือข้างไอ้จัด
ทุเรศทุเรศจัด
เสือข้างไอ้ควาย เฮ้ยเขาใช้มาโคอ่ะพี่เขาใช้มาโคเขาเขียน
เฮ้ยเกียน
เขียน
โอ้โหผมไม่ได้ใช้มาโครผมใช้ที่เมาส์ฮัลโหล
เย้ยสู้ไม่ได้
นี่ไงเสียปอดมึงอะ
เทมันโหดว่ะ
เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยตีนใครไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้หมาเย็ดแม่
โอ้โห
กูวางสปริงกูวางสปริงโดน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 ใครวะ
โอ้ยเหี้ย โดนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย สวย
เอาเนเวอร์โทษโทษ
สวยอ๋อมึงแน่ใจว่าสวยมึงแน่ใจว่าสวย
โอ้โห โดนหัวเด้งจนเกจอยู่เต็มเลย
มาดิ มาดิ
ร้อย
อะไรวัยรุ่น
เฮ้ยมึงจะหยุดทำไมวะคีย์บอร์ดหลังที่ เออ ไม่ทัน
เออ
ต่อพ่อมึง
โอ้
ขึ้นมาแล้ว
3-0ไอ้เหี้ย
ทีมกูไม่เอาอะไรเลยอะทีมกูไม่เอาอะไรเลยอะ
จริงเราก็ได้เป็นได้มาได้นะ
มึงไม่เห็นแล้วตอนแรกกูก็วิ่งกับมึงอยู่อะ
มึงก็เห็น 13 ไปนนท์13นู่นอะไม่ต้องไปกลัว
13มึงอยากโดน 13-0 ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็จะเอาปี๊บปิดหัวแล้วไอ้สัตว์
ไม่ใช่เราได้มันได้3เท่าเดิมแต่เราได้10
เฮ้ยเรานำแล้วนี่ว่า
ไอ้เขาเก่งที
แล้วกูไม่ได้ยินเสียงด้วยเฮ้ยเอ้ย
เอ๊ะ ไอ้เขาเก่งเห็นมึงไง
กูจะลงเข้มยังไงวะ
ไม่อ้างดีไอ้เหี้ย
อ้างพัก ยินเสียงอะ
ไอ้สัตว์สมมติมึงเล่นแข่ง
ต่อดีซี่
สมมติมึงเล่นรองแชมป์อะแล้วแบบมึงโดนไก่หลบไม่ได้น้อง ไปไวๆซีเอ็มผมไม่ได้ยินเสียงครับจานรีแมทเงี้ยเหรอไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กันนี่ลำโพงมันพังอันนี้ลำโพงมันพังวะเนี่ย
มึงก็ต้อมดิ
แล้วกูซ่อมยังไงกูไม่ใช่ช่าง
เอาทุกอย่าง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะเราเปลี่ยน
ก็เรียกช่างดิไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
มันไม่มีเทพดีๆเลย
ช่วยอะไรกูสักอย่าง
ตั้งแต่เอาพี่ใหม่มาอยู่ทีมหมึกไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
ทีมเรายังกากเลย
04 ได้
บอกแล้วเชื่อใจอะไรก็ได้
เฮ้ย ยัง เอ้ยถ้า60ยังไงพวกเราก็ชนะขาดใช่ป่ะ
อืม
เอองั้นเอา 60ดีกว่า
อ้าวพูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้มันดูถูกกันนี่มา
กูว่าพี่ดังกูมีวิธีชนะแล้วพี่
ทำไง
เห็นในตัวลูกสายติดปะ
ฮะมึงไม่กูอยากกูวิธีไหมมึงไม่กดอ่ะแล้วมึงก็ชนะแล้วมึงวะ
เออสวย
มาดิ
เออกลับมาดิ
เอาว่า
มาดิ เนี่ยมึงเจอกูเอาจริงมึงเจอกูเอาจริง
กูบอกเลยอย่าเบรกล่ากันนะ
ดีปอนแต่ไม่ทำจะดีกว่าเฮ้ยสวยเลย
โอ้โหหัวเด้ง
อ้าวแค่นี้
ได้นะพ่อหนุ่มนะได้นะ
ทับกูทับกูมึงก็ทับกู
โอ้โหไอ้เหี้ย
ให้ลักกี้นำให้ลักกี้นำทุกอย่างจะสวยแล้วทุกอย่างจะสวยทับกูทับกู เอาไอ้เสือเฮีย เฮ้ย มาดิก็มาดิ
โอ้โห
ก็มาดิ
โดนเด้งอีกกู
เอาอุ้ยชิบแป่งครับมัน
เอาอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมาดิก็มาดิ โอ้ย easy ชิบหาย
เฮ้ย ไอ้ยันเค
เอาว่า
เอ้ย เอ้ยเขาตีไข่แตกว่ะเฮ้ยทุกคน
โอ้
หัวเด้งใส่มันนะ
กูไม่ต้องดูกูก็รู้ไอ้นนท์รับกูเองเราไปซับกู
ไอ้เหี้ยพี่กูโดนเด้งไอ้สัตว์เลย
ไปซับกูอ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดมา
มาแล้ว
กูซับอยู่เมื่อกี้
เอาดิครับ
มือ
เรียกทำไม
เอาไงเฮ้ย
พี่
กูมาแล้วกูมาแล้วทุกคนกูมาแล้ว
แม่มึงอะเอากูเหนื่อยกูเหนื่อย
ไอ้ดังไงไอ้ดังครับ
ไอ้ที่ดัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ดัง
ก็มาดิก็มาดิ
เฮ้ย
เออ
คนเดียวพอ
เฮ้ยเขาชนะได้ไงวะน้าโหลวัยรุ่น
ไอ้เหี้ย
ซับจนที่โลเลยกู เอาไว้หน่อยต้องมาแล้ววะข้างบนดิ
อยากติดห้าม
เอาดิ
โอ้ด่านนี้พวกเราสู้ไม่ได้วะ
เอา
กูไม่ไหวจริงนะเนี่ย
มาดิมาดิ
ไอ้เฮ้ยบอลกูกดผิด
ไอ้ดังไกลไกลแต่กูจะไม่เชื่อเลยเนี่ย
โอ้พ่อมึงไอ้ โตนี่หว่าไอ้เหี้ยนี่มันไส้โตนี่ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้ดังไกลไกลเลย
กูมีของดีมาไปแล้ว
ปาลงไปไหนวะน้า
เหี้ยเด็กเหี้ยล้มมวยไอ้สัตว์
โอ้โหเด้งหัว
ไปแล้วพี่ชาย
โอ้แม่งมันน้ำพวกมันน้ำ
ไป เฮ้ยมันสไลด์ไม่เป็นนะไอ้พวกสไลด์ไม่เป็นก็ลงไปดิ
เป็นไงโอ้กูบอกแล้วต้องมีคนหัวร้อน
โอ้ยอีควายมิตี้ ถึงหาแล
พี่ชายขาดลอยเลย
้ ว เออดิสู้ไม่ได้ ด่านนี้กูเปิดด่านมากูรู้แล้วว่าสู้ไม่ได้อะ
อะไรครับเนี่ย
โอ้ดูมันสไลด์ดิไอ้พวกเหี้ยนี่มึงโอ้ มึงสไลด์กันเป็นชีวิตจิตใจเหรอวะไอ้เหี้ย
ร้อนร้อน
พี่ชายดูมันดิโอ้ย
โอ้ ยหัว ไอ้เหี้ยนี่หัวตลอด
อ๋อหัวแก้วไอ้เหี้ย
ก็มาดิก็มาดิก็มาไอ้โดนลบไอ้โดนลบไอ้โดนลบ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
โอ้ด่าน
โอ้โห
อ่ามาแล้ว
โอ้เอาเลยแก
แก้มือวะพี่ retry rematch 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 ดิ rematch ดิ
กูเข็ดแล้ว กูเข็ดแล้วไอ้นนท์กูเข็ดแล้ว
กูเองกูเอง
กูเองกูเองกูเอง
เออกูเอง เอาไปให้หมดเลยละบัก
เฮ้ยพี่
จะเก็บปะล่ะเก็บปะล่ะเก็บปะครับฮัลโหลเก็บปะครับ
พี่ชายอะไรกูบัก
เก็บเกตเก็บเกต
อ๋อเมื่อกี้
เอา
เด็กปลาแมทไอ้ที่อยากชอบเลย
ไปหาเทมใส่เจเนซิสดิไปหาเทมใส่เจเนซิส
มึกไปแล้วมึกไปแล้วมึกไปแล้ว
ไอ้เจมันเกต
โอ้โห
ลูกยาง
แล้วไอ้เจมันเก
โอ้ย
ต มาชนกู ไอ้เด็กขี้นี่มันชนกู
อุ้ยบาเลียมีบาเลียมี
เอามาทำเหี้ย เราตามแล้วขนาดนี้ทำเหี้ยเลย นี่
วัด
โอ้ย
ไอ้ที่โดนเซ็กเซ็กกู
พี่ใหม่ลบพี่ใหม่ลบ
อะไรวะเนี่ย
ไปแล้วเสร็จกู
คิตตี้ลบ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 
เอ้ามันไม่เข้ารอบ
เมื่อกลับใกล้เคียงไอ้ทีมกูอยู่ทำอะไรกันวะเนี่ย
แม่งจบแล้วป่ะ
เหี้ยเรา easy ว่ะเหี้ย
เอ้ยบักเลยแล้วกัน
ไม่นับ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 
ไม่นับได้ไงก็6-2ไงใช่ป่ะก็ชนะขาดแล้วอะ easy ใช่ไหมเจซินบอกมา
เหี้ย
กูยังไม่ได้พูดเลย
เจซินบอก easy จังเลยอ่ะ
สู้ไม่ได้วะ
เอ้ยพวกมึง
ปิดเทปมึงเอาละปิดเทปมึงกูไหมให้สี่ตัว
กดเดิน ยังทีมกูนะ
ให้สี่คนเลยมีเข้มนี่
อ่ะพูดแล้วนะ
เออ
ผมไม่เล่น
ไม่ได้บอกน้องจะมาวะเนี่ย
เออเลือกมันก็ลงมาดีกว่ามาเรียกเขาโหดใน GeNeSis อะ
ไอ้เหี้ยมันต้องเปลี่ยน
มึงหัวนะมึงหัว
มึงหัว
เอาต้องไปเปลี่ยนห้องเอาไหม
เบื่อว่ะเหี้ยโดนลุมแบบด่านที่ตัวเองไม่ถนัดอ่ะไม่ชอบเลย
โอ้นรกเลยอ่ะ เออ นิสัยไม่ดีว่ะแย่
โอ้เอาอะไรมากคนไม่ได้เล่น